กล้ามเนื้อเป็นองค์ประกอบของร่างกายที่มีความสำคัญเป็นแหล่งสะสมโปรตีนที่สำคัญที่สุดในร่างกาย มวลกล้ามเนื้อสามารถเป็นเครื่องชี้วัดถึงสุขภาพได้ในหลายๆด้าน ปัจจุบันเราสามารถตรวจมวลกล้ามเนื้อได้หลายวิธี แต่วิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่แม่นยำและปลอดภัย สามารถตรวจได้ในทุกเพศทุกวัยก็คือวิธีที่เราเรียกว่า ทรี ดี Body Scan ทรี ดี Body Scan คือเครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีแสงอินฟราเรดในการสแกนร่างกายแบบ สาม มิติ และรายงานผลออกมาเป็นค่าองค์ประกอบของร่างกาย ได้แก่มวลกล้ามเนื้อ มวลกระดูก และเปอร์เซ็นต์ไขมัน ประโยชน์ของการตรวจด้วยเครื่อง ทรี ดี Body Scan ก็คือเราสามารถนำค่าต่างๆนี้มาเป็นเครื่องทำนายสุขภาพของเราได้นะครับ ปัจจุบันมวลกล้ามเนื้อสามารถเป็นเครื่องทำนายว่าเราจะมีอายุยืนยาวหรือเป็นตัวบอกการเกิดโรคเรื้อรังในอนาคตได้ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถใช้ข้อมูลต่างๆจากเครื่องมือนี้มาใช้ในการวางแผนในการดำเนินชีวิตการกินอาหาร การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ เพื่อใช้ในการลดน้ำหนักได้นะครับ การเตรียมตัวก่อนการตรวจด้วยเครื่อง ทรี ดี Body Scan จะต้องทำอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วการตรวจด้วยเครื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องเตรียมตัวอะไรมากมายนะครับ ไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหาร เพียงแต่ว่าในคุณผู้ชายก็ใส่ชุดกีฬาที่เข้ารูป คุณผู้หญิงใส่ชุดกีฬาที่เข้ารูปพร้อม sport bra นะครับ เพื่อให้ผลการตรวจเป็นไปอย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ สำหรับผู้ป่วยที่ใช้อุปกรณ์กระตุ้นหัวใจหรือฝังอุปกรณ์ต่างๆในร่างกาย ไม่มีข้อจำกัดหรือข้อต้องกังวลสำหรับการตรวจด้วยเครื่องนี้เลย ในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก็เช่นเดียวกันสามารถตรวจด้วยเครื่อง ทรี ดี Body Scan ได้ มีข้อที่ต้องคำนึงถึงอยู่เรื่องเดียวคือ เราไม่แนะนำให้ผู้ที่ไม่สามารถยืนทรงตัวได้ หรือผู้ที่ต้องใช้เครื่องพยุงตัวในการยืนมาตรวจด้วยเครื่องนี้ครับ